สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ของคุณกันณภัทรนะคะ ส่งมาจากจังหวัดกระบี่นะคะ ข้างในแพ็คมาแน่นหนาพอสมควรนะคะ ตอนนี้เป็นสภาพรอบกล่องนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ตัวนี้นะคะมีชื่อ Facebook แล้วก็ เขาเปลี่ยนจอมาแล้ว อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วจอมันสัมผัสไม่ได้นะคะ อันนี้มีตังค์60 บาทนะคะ ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะคะ นะคะ น่าจะสัมผัสไม่ได้ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ